เรื่องข้อเข่าตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
เอ่อเมื่อสมัยก่อนนี้ก็เวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะคะ
อืม
หรือว่าเวลานั่งหน้าคอมนานๆหรือว่าเวลานั่งอย่างเงี้ยค่ะจะมีปัญหาที่ข้อเข่า
ข้างไหนฮะ
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวาอ่าฮะเคยประสบอุบัติเหตุหรือว่าเล่นกีฬาอะไรมาก่อนไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่เคย
ค่ะ
อ่าฮะ
เวลาขับรถนานๆออกต่างจังหวัดก็ จะขยับไม่ได้ค่ะจะล็อก
เข่าล็อก
ค่ะแล้วก็จะจะเสียวแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะต้องนั่งนวด ขณะขับรถตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยกระแทก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเจอเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เคยค่ะ
แต่เวลาพอนั่งพับเข่านาน
มีปัญหาที่ข้อเข่าค่ะ
ๆนั่งขัดสมาธิได้ไหม
เอ่มสมัยก่อนไม่ได้ค่ะ ตอนนี้ได้แล้ว
พับเพียบได้ไหมฮะตอนแต่ก่อน
ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เอ่อเป็นเวลานานๆไม่ได้ มันเหมือนมันมีปัญหา ตามข้ออะค่ะ ทุกส่วนตามข้อ
อ๋อตัวเองรู้สึกได้ว่าว่าตามข้อก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะ มันจะปวดตามข้อใช่ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเข่าอันเดียว
มันจะไม่มันจะไม่เป็นที่เข่าอย่างเดียว
อันนี้อันนี้จะสันนิษฐานว่าเป็นอะไรดีฮะอาจารย์
สันนิษฐานยากค่ะ แต่ว่าการที่เราทำอะไรนานๆน่ะนะคะ
อืม
ค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ โอกาสที่จะเกิดการล็อกมันมี
แต่นี่คือเจ็บหลายๆข้อ
นะคะ
มัน ปวดนะคะ มันจะปวดตามข้อแขนข้อเข่า แต่ว่าจะเป็นหนักๆเวลาขับรถออกต่างจังหวัดมันจะ
คืออยู่ในท่าไหนนานๆ
ค่ะ มันจะต้องอยู่ท่านั้นเลย
จะเจ็บ
ถ้าถ้าจะย้ายท่าก็ต้องยกขาขึ้นลงจากรถก่อน
โอ
แล้วก็ใช้เวลาสักพักแล้วถึงจะเดินได้ค่ะ
้ แต่ก็ใช้วิธี
ก็มีวันหนึ่ง
ประคองยังไงฮะ
ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เวลาออกต่างจังหวัดก็จะ ช่วยยกขาลงค่อยๆพักแล้วก็เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีปัญหามาตลอดนะคะ
อืม
แล้วมีวันหนึ่งพี่สาวก็เห็นอาการเขาก็บอกว่าเป็นอะไร ก็เลยบอกว่าปวดเข่าเนี่ยเวลานั่งนานๆหรือว่าขับรถหรือว่านั่งขัดสมาธินั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเขาเอาบิมสีชมพูมาให้ลองทานดูค่ะ
อืม
ก็ทานดูช่วงอาทิตย์แรกก็ มากกว่าเดิมค่ะจะรู้สึกว่าเป็นมากกว่าเดิม
อาทิตย์แรกทานเข้าไปเป็นมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ทานวันละกี่เม็ดฮะ
เอ่อเช้าสองค่ะเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
เย็นสอง ค่ะ
กลับรู้สึกเป็นมากกว่าเดิม
เป็นมากกว่าเดิมแล้วก็บอกเขาว่าจะหยุดแล้วมันปวดมากกว่าเก่า
อ่าฮะ
อ่าพี่สาวก็บอกว่าเอ่อปกติเนี่ยเขาเห็นคนที่เขาทานบิมเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
เอาพี่สาวบอกว่าจะเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าให้ทน ค่ะเขาบอกว่าค่ะ
ให้ทนไปก่อน จริงไหมครับอาจารย์
เป็นไปได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวเราสักครู่
แล้วก็พี่สาวก็บอกว่าทนไปก่อนแล้วก็ทนอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ดีขึ้นแล้วเขาจะพาเข้ามาที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อให้ลองทานลองทานไปสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์ครับเพราะอะไรครับ
ค่ะ
ทีนี้ อาการดีขึ้นหลังจากสองอาทิตย์อ่าโอเคครับ คือต้องเรียนว่าเรามีข้อมูลค่อนข้างจะชัดเจน เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อขาข้อข้อทั้งหลายแหล่
อืมอืม
ไม่ว่าข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบนะครับ
ครับ
แคปซูลของเราเนี่ยมันช่วยได้อย่างอย่างดีนะเรามีข้อมูลทางภูมิคุ้มกันวิทยายืนยันชัดเจน
ครับ
คือจากการที่อย่างนี้ครับคนที่เป็นข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบเนี่ยนะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมีการหลั่งสารสามตัวสารสามตัวนี้นะชัดเจน ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก interleukin สิบเจ็ด มากผิดปกติ
ครับ
ก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
อือฮึ
นะนี่คือการ autoimmune ชนิดหนึ่งนะครับพอเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็จะทำให้เกิดอักเสบตามข้อทั้งหลายนะครับ หน้าที่ของเราก็คือไปลดการหลั่งสารสามตัวนี้ให้มันน้อยลง
อ่าฮะ
ให้มันสมดุลซะ
อ่าฮะ
เพื่อจะดูให้ภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
แล้วก็ดูแลอาการเหล่านั้นนะครับ ก็สีชมพูของเรามันจะลดสารทั้งสามตัวนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราให้ใช้ สี่ แคปซูลต่อวัน
อืม
เป็นเวลา สิบห้า วันนะครับ ผมอยากจะบอกว่ากราฟนี้วัดวันที่ สิบห้า นะครับวันวันที่
อือฮึ
สิบห้า เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาวันที่ เจ็ด วันที่ สิบห้า เนี่ยเราจะพบว่ามีการลดลงของสาร สาม ตัวนี้ชัดเจนมากๆนะครับ
ครับ
เอาตัวที่ลดลงไปมาเอาเอาแยกออกมาให้เห็นนะครับ สาม ตัวนี้คือตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนี่นะครับ
อ่า
วันที่ สิบห้า เนี่ยเปรียบเทียบกับนี่คือสิ่งที่เราจะวัดได้จากคนกินแป้งเป็นตัวควบคุม
ครับ
ถ้ากินแคปซูลสีชมพูของเรา มันหลั่งแค่นี้
อืม
ตัวนี้ทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงมาก ที เอ็น เอฟ alpha นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็ทำให้เกิดการอักเสบเหมือนกัน เนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วลดลงชัดเจนนะครับ แต่ต้องบอกว่านี่คือวันที่ สิบห้า
สิบห้าก็คือสองสัปดาห์
ครับ วันที่ เจ็ด อะไรเกิดขึ้นเราไม่รู้เราไม่ได้วัด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดอาการอย่างนี้เนื่องจากมีความพิเศษของคนบางคน
อ๋อ ครับ
คือสิ่งที่เราให้รับประทานเนี่ยมันเป็นแคปซูลของสารสกัด ห้า ตัว
อืม
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วแต่ละตัวแต่ละสารสกัดเนี่ยมันประกอบด้วยองค์ประกอบหลายตัวอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเป็น biological system คือระบบชีวะ
อืม
ชีววิทยา
ครับ
ที่เราให้กับร่างกายเข้าไป
ร่างกาย
ไม่ใช่ยาตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
เพราะระบบการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยมันก็จะไปทำงานกับระบบร่างกายโดยรวม
อาจมีปฏิกิริยาอื่นๆด้วย
ครับ ถามว่าวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามอะไรเกิดขึ้น รับตรงๆว่าไม่รู้นะฮะรับตรงๆว่าไม่รู้
<chuckles> ครับ
แต่ที่เราวัดวันที่สิบห้าเรารู้ว่ามันอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืม
สำหรับคนที่บอกว่าอาการปวดขึ้นวันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามเจอเราเจอบ่อยนะครับ
ครับ
ก็คงจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าไอ้การสร้าง ที เอ็น เอฟ alpha และการลดลงมันยังไม่ชัดเจน
อืม
แต่มีการสร้างตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบอาจจะมีการ
ครับ
สร้าง interleukin สิบเจ็ด เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในวันที่หนึ่งวันที่สอง
อยู่ในกระบวนการของมันอยู่
อยู่ในกระบวนการที่จะเป็นการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลอยู่แล้วก็ไปสมดุลคือเอาให้ชัดเจนคือวันที่
ครับ ประมาณวันที่สิบห้า
วันที่สิบห้านะครับแล้วเราก็จะได้ผลตรงนี้เพราะฉะนั้นทุกรายนะครับถ้าสิบห้าวันแล้วมันไม่ลด
อืม
ไม่ลดอาการอักเสบแสดงว่าไม่ไม่ถูกละไม่ถูกโรคละ
คือเพราะฉะนั้นถ้าจะอธิบายได้ง่ายๆก็คือสำหรับคนที่บริโภคบิมสีชมพูถ้าจะให้เห็นผล
ครับ
ตามอาการนั้นๆควรจะใช้เวลาสองอย่างน้อยสองสัปดาห์
ครับ ครับด้วยเหตุที่เรามีผู้บริโภคที่มีอาการ ปวดมากขึ้นในระยะแรกจะใช้สองเม็ดสองแคปซูลเช้าและสองแคปซูลเย็น
ครับ อืม
เราจึงได้มีการแนะนำว่าเพื่อให้แน่ใจสำหรับคนที่ไม่ไม่ไม่ ไม่ให้มีปัญหานะครับ
ครับ
ก็ใช้ สามวันแรก วันละหนึ่งแคปซูลเช้าหนึ่งแคปซูลเย็นนะฮะ
อ๋อ
แล้วหลังจากวันที่สี่ถึงสี่แคปซูล
ครับ
แล้วก็หลังจากเจ็ดวันไปก็สี่แคปซูลเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
คือตอนนั้นเราเชื่อว่ามีการลดการอาการอักเสบแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มใช้เยอะขึ้นได้แต่ถ้าอยู่ๆคนที่มีปัญหาอย่างคุณธนพรนะครับ
อืม
ก็ใช้สีแคปซูลมันอาจจะมีปัญหาที่เรายังไม่เข้าใจนะครับ
ครับ
ก็ก็เป็นเช่นนี้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็วันที่สิบห้าแล้วก็ดีขึ้นก็ดีแต่ถ้าวันที่สิบห้าไม่ดีขึ้นเนี่ยผมคงปวดหัวแย่เลย
อืมเข้าใจแล้วนะฮะ อ่าฮะ <laughs> ยังหาคำตอบให้อยู่นะฮะอ่ะก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นจริง
ครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยๆเอ่อทุกวันนี้ทานเหลือวันละแคปซูลค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังทาน หรือว่าละแคปซูล
ค่ะ
อาการเจ็บตามข้อต่างๆดีขึ้นไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี
ค่ะตอนนี้ขับรถออกต่างจังหวัดได้
มิ อืม
ทำอะไรได้ไม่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 นั่งมานั่งปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีได้ไปหาหมอไปตรวจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้ออะไรตามที่เรากลัวไหมฮะ
เมื่อก่อนเคยคิดว่าถ้าไม่หายจะไปค่ะตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ตรวจเลยแสดงว่าไม่มีอาการปวด
ค่ะ ค่ะ
มารุกรุกเร้าเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยนะครับอ่ะก็สุขภาพแข็งแรงดีแล้วนะครับอย่างนี้ก็ควรจะมาทานสูตรสีเขียวได้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้สีชมพูอยู่วันละเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สีเขียวตอนนี้เช้าเริ่มตอนสองเม็ดค่ะ
อ่า
อ๋อถูกต้องเลย
ก็ปรับแล้ว กลายเป็นหมอรักษาตัวเองแล้ว
คือเช้าเป็นสีเขียวสองเม็ด
ค่ะ
แล้วก็มาสีชมพู
ตอนเย็นหนึ่งเม็ด
ก่อนนอนหนึ่งเม็ด
คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับสีเขียวจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าทานตอนต้นไม่ได้นะอย่างกรณีเนี่ยผมว่าทานสีเขียวในต้นจะปวดระบมเลย
ค่ะ
เออ
อะนะผมคงจะ ถูกสาปแช่ง <laughs> ไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอนแต่ว่าโชคดีว่าไปทานสีชมพูก่อน
<laughs> ครับ
แล้วหลังจากนั้นอาการอักเสบหายไปแล้วจึงได้มีการใช้สีเขียวซึ่งมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเช่นกัน โดยมวลกระดูกอ่อนก็สร้างได้เพราะสิ่งที่เราใส่เข้าไปมันเหมือนกันกับที่สูตรสีชมพู
อืม ครับ
คุณสมบัติมันเหมือนกันแต่ว่าในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนี่มันแตกต่างกันนะครับ
อืม
ไอตอนนี้สีเขียวสร้างมวลกระดูกช่วยสร้างกระดูกอ่อนแล้วก็ยังไปสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
ให้มีความสามารถมากขึ้นเพราะนั้นก็จะป้องกันอาการติดเชื้อ
ครับ
ไข้หวัดมันก็จะไม่ค่อยเป็นหวัดก็ไม่ค่อยเป็นนะครับแบคทีเรียแบคทีเรียก็เข้าไปในร่างกายแล้วก็จะถูกถูกน็อกหมดอ่ะ
อืม ครับ
นะครับ
เอาละก็จะมีสุขภาพแข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับ
และผมเชื่อว่า อาจจะสีอาจจะอย่างหนึ่งที่ทำให้เธออยากจะกินสีเขียวมากๆก็คือคนเขาบอกว่าผิวสวยขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ผิวสวยขึ้นนะฮะอ่า
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับก็ทานต่อเนื่องได้นะฮะก็ไปดูแลเรื่องของผิวพรรณนะครับ